Every time I train myself.
นี่
ทำบุญตอนเช้าวันที่ 13 เมษายนนะคะ วันมหาสงกรานต์จ้า
ขอให้คนครับขอให้คน
ดำเป็นปี ดำเป็นปีเลยแม่ดูดิ เออ อาเขาขาวอ่ะใช่คนก็เลยดูหนู โอ้โหไปเล่นกับคนที่เนี่ย
หลังจากทำบุญเสร็จนะคะ เราก็มาไหว้ศาลพระภูมิและศาลตายายที่บ้านนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลจ้า แล้วก็มาตลาดแวะซื้อปืนฉีดน้ำกันนิดหน่อย
ผิดที่ฉันไปหลงรักเธอ ผิดที่เธอมีใจให้ฉัน ผิดที่เราสองคนรักกัน แต่เธอนั้นยังมีเจ้าของ เธอคือรักที่ลมพัดมา ช่วงเวลาแค่เพียงสั้นๆ อีกไม่นานก็ต้องเลิกกันกับความ
อันนี้ก็รดน้ำดำหัวขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ของตำบลพระขาวนะคะ จัดโดยอบต.พระขาวกันจ้า
เป็นไรถ่ายคลิปแล้ว พอแล้ว อ๋อสวัสดีค่ะ เอาชื่ออะไรเนี่ย
อะไรเรา
Every time I train myself because of you. If you wanna be in my way 'cause of me. Every time I train myself because of you. If you wanna be in my way 'cause of me. The stars were shining to me away. Whisper.
อันดับต่อไปนะคะเป็นการส่งน้ำพระที่บ้านนะคะ เรียงลำดับ ผู้อาวุโสส่งก่อนนะคะ
เที่ยวทะเลมาอะไรเนี่ย มีทั้งเรือทั้งรถทั้งต้นมะพร้าว
อะไร
เพอเจอ
เจอ
แป้งถ่ายพ่อมั้งปะน่ะ
อ้าวใครเอา
แป้งไม่ถ่ายพ่อเลยไม่ทันเลย
อ้าว ใครเอาเรา
อ้าวใครเอาต่อ
ถ่ายทางนี้แป้ง
ไหนไปที่
ไหนเขากำลัง
พ่อมึงชอบถอยหลังไม่เห็นหน้า
ดูจะเปิดอะไร
ทำไมแล้วเราหัวมาทางนี้ทำไม
ดูถ่ายก็ถ่ายรูปดู
สระไม่ต้องลดแห้งยาก
เดี๋ยวเป็นหวัด
ศีรษะไม่ต้องลดได้ด้วยเหรอ
ขอให้รถแค่บ่า
ไป
ไปเลยเลย
เดี๋ยวไอ้เล็กเป็นหวัด
เอออย่างนี้ก็ดีนะเนี่ยเย็นดีจัง
ครับ เดี๋ยว พี่จ้อง
คุณเลอร์รถไปก่อนคนเดียว น้องจานน้องจาน นี่คุณเลอร์กับน้องจานแป้งเอ้ยยิ้มเลยนะ ยิ้มเลยนะน้องจาน
จานแหละ
ไม่ดูรู้จักคอนเลนกับพี่จองเปล่า
ไม่ดู
โอ้
ตอนนี้รู้จักแต่หมอกุ๊ก
โน่นโน่นคุณเลอร์โน่นคุณเลอร์นี่น้องจาน
รู้จักแต่หมอกุ๊ก
น้องกุ๊กคือใครวะ
ยังไม่ได้ดู
รถไอ้เสื้อไอ้แป้งนี่รถสองคัน
แม่แป้ง
สองกระบะวะ
แป้งก็เป็นจุดเด่นนะมีแต่คนสังเกต
อ้าว นักไปเที่ยวทะเลดิ
เสื้อปู
เที่ยวทะเลมันก็ต้องมีนั่นดิไปไกลหน่อย
เสื้อปู
เที่ยวทะเลมันต้องมีมันไกลต้องมีรถหลายคัน
เที่ยวทะเลดีกว่าแป้งโรงเรียนปิดจัดทริปเลยปุ๋ย
จนจะเปิดอยู่เลย เดินหน้าหนูก็เปิดเลย
สวัสดีครับ
จะไปไหมอาถามดิ
เออไปไหม
พูดอย่างนี้ดีกว่า
ใกล้ๆพอ
ร้อน ยังไงนั่งรอแล้ว
อ้าวแม่กูนั่งแยกกูทำไงยืน มีโต๊ะให้นั่งก็นั่ง
นั่นแหละ ปีนี้ลดเร็วยังไม่วันที่ 14 เลย
แป้งไม่มาถ่ายคนนี้มั้งล่ะ
อะไร
ถ่ายไปแล
ผู้สูง้อายุ
ว
วันนี้คนน้อย
อะไร
น้อย
มารถยัง
ละเมียดละไมมากแต่คุณ บังกล้องเขา
ต้องทำภาพ slow motion
เยอะ
อ้อมถอนหายใจแล้ว อ่ะขอรูปเดียวจบแป้ง
ได้หรือเปล่าไม่รู้ถ่ายรูปไปเยอะแล้ว
เลขบ้านหลวงปู่
เดี๋ยวให้ยูทูบเบอร์เขาไปก่อนเดี๋ยวจะติดไป
ลงพ่อบ้านใครเอาลงนั้นอ่ะ
ไม่เอาขึ้นมาลดด้วย
นะ
บังเขาเป้า
ใครเอาก็ไปรถเอาเถอะ
เข้าเฟรมเข้าเฟรม
ใครเอาก็ไปเลย เต็มตู้แล้ว พอแล้ว
พอแล้วคนนั้นจะเอาอันนี้จะเอา
ยกกองเลย หนักเลย
แป้ง เอาลูกเดียวเอาเห็นเท้าหมด
อ่ะทัดหู
ชอบใจโอ้โห
เล่นไม่รู้เรื่อง
พอยัง
ชอบใจโอ้โหเนาะ
พอแล้ว เดี๋ยวเขารอ
หนักเท่าไหร่ก้อยเนี่ย
เยอะเท่าไหร่ก็จับเถอะ
เอ๊ะนี่นี่ถามไม่ได้เลยไง
รถยังเนี่ย
ยัง
ยูทูบเบอร์ยัง
เอามึงไปถ่ายดิ
เท่าไหร่เนี่ย
แป้งในรถตามตูดปุ๋ยเลย
ปากทั้งมือทั้งคอทั้งมือเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
ถ่ายนะแป้ง
โอ้โห
ขายสวยบอกเนี่ย
มีลูกหัวใจฉันนิ้ว
หลบก่อนนะที่ถ่ายนะแป้ง
ไม่เบา
ถ่ายแล้ว
เดี๋ยวพวกจะตบขาดตัด
กล้องปุ๋ย
แล้วแหละ ถามสร้อยก็ไม่ได้ อ้าวเอ๊ะเมื่อวานผมยังงอกเลย ดำเมื่อไหร่เนี่ย เออ
ไม่รู้
เอ๊ะ ดำเมื่อไหร่
ดำที่เห็นนั่นแหละ
เออเมื่อวานยังงอกเยอะเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยดำไม่ผมแค่ทำแค่ดำบางสิ
ถ่ายได้จะอยู่ไหน
เอานะเอาดอกไม้ออกดอกด้วยนะมันฟ้าแห้งช้า
ไม่ออกดอกเลยนะ กูว่า
อย่าเพิ่งถ่ายก่อนแล้วค่อยเอาออก
ถ่ายอะไร
ถ่ายคลิปนี้
จะเสร็จเรื่องนะ
เอาค่ะ
เดี๋ยวแกจะไปวัดไปวาด้วยไม่ต้องห่วงเรื่องป้าป้าก็เสร็จจบไม่ต้องมาทำอีกแล้ว
แป้งเดี๋ยวเอาไปรดปู่ต่อยังไม่หมดน่ะ
ก็ยังรถไม่หมด
นี่เข้าไปนั่งใกล้พี่สาวเขาด้วยนะแหม
อ๋อขยับโต๊ะไว้ให้
จองให้
โอ้โห
เอาไว้แกโต๊ะแกไม่มานั่ง
อ้าวเขาพวกข้าอยู่นี่3-4 คนจะไปนั่งไงคนเดียวเรา
เอาแป้งดอกไม้หมดแล้วนี่
แม่
ติดหน้าพระนู่น
จะไปนั่งไงเราคนเดียว
ต้นไม้อ่ะ
ดูนะเหลืองก็หล่ำเลยนะ ดอกไม้ แยะไปนะ
แม่ไม่เห็นแล้วก็เดินนำทีมเลยนะถ่ายรูปไม่ทัน
ใครล่ะ
แก๊งเจ้าของแก๊ง
พ่อไง
ใคร ว่าเขา แต่ถูกตายนะ ไม่ต้องถอนหายใจยาว
ไม่ได้
ไม่เยอะฮะ
เออพอฝาเออพอ
เอา
แก่ง ให้พรไม่ได้นั่งดูเฉย
เอาเสร็จแล้ว
ไม่ให้พรเราดูดิ
เป็ด
ยังไงให้พรดูมันนั่งดูเลยฉันละ
หนึ่งก่อนเลย
ขอสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว
ยังไม่ให้พร
หลานไปนาน
ให้ไปดู
ดูแต่ละคนเลย
เอาให้ร่ำให้รวยอย่าเจ็บจะจน ให้รวยรวย
สาธุ
อ้าวเฮ้ยแซงคิวเนี่ย
Thank you.
Thank you อ่ะ ให้พร
ให้บอก
เอาดิเอาให้แล้ว
ตาเป็น เอามือลูบเอา
เอาให้แล้วเอาไป
เออ
โอ้
เฮ้ยแกนี่
สมองไม่แล่นค่ะ
ให้ไปไหนวะ
เอาอยู่เย็นเป็นสุขนะทำมาค้าขึ้น
บินไปไหนแล้วบินไปแล้ว
ให้ร่ำให้รวยให้เรียนเก่งๆเป็นเจ้าคนนายคนเลยรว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 ย
โอ้โห
อะไรนะว่าเอา
ไอ้อ้วน
เป็นสุขเลยทำมาค้าขึ้นคิดอะไรสมความปรารถนา ให้ร่ำให้รวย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 
สาธุ
ยืดได้อ้าวเหยียบหัวหน่อยเหยียบหัว
เออเหยียบดีๆเหยียบดีๆ อย่าเพิ่ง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 
เอ้ยเหยียบทั้งพังหมดแล้วเนี่ย เหยียบทั้งพังเลย อ้าว สุขภาพแข็งแรง
ได้ อยู่เย็นเป็นสุข
อยู่เย็นเป็นสุข แข้งขา
เอาคิด สิ่งใดขอให้สมความปรารถนา
อ่า
ให้รวยรวยรวย
รวยรวยแข้งขาเดินคล่อง
มี หน้าที่การงานที่ดี
อ้าวอ้าว
ว่า
ให้รุ่งเรือง
อ่า สา
เดี๋ยวให้เปียกนี่เอาตะแคง
เอารถกันดิ
รอเหยียบเหยียบถึงไหม
พอ
ไปพรเขาด้วยดิ
ทั้งใช่อะไรเอาอยู่เย็นเป็นสุขนะให้รวยรวยรวย
เฮงเฮงรวยรว ยโอ้
แกไม่ให้พรกันแล้ว
ยกขาไม่ขึ้น
เอาดิไหนเอาให้พรเขาดิ
ยกขาไม่ขึ้นเลย
ให้พรที่หาแน่
เอา
เอาดนตรีเลยเอา
อะไร ระวังลื่นนะอย่า
ได้
ด่าเดี๋ยวเปียก
วิ่ง
ไปลูกดูเดี๋ยว
เอา
อ๋อ
เปียกแล้วเนี่ยเอา
พอ
เดี๋ยวก่อน
ให้อยู่เย็นเป็นสุขก็เอาให้เราไม่รวย คิดอะไรต้องมาปรารถนา
เอาผมเปลี่ยนทรงแล้ว
นั่นน่ะจะไม่ใช่ของดีไม่โง่ เนี่ยสบายเลยประการผ่าน
ไอ้นี่
ครับเย็นชุ่มฉ่ำนะครับ เช้าก็ไปชุ่มฉ่ำที่อบตกันมา ครั้งหนึ่งแล้วฮะ 10:30 11 โมงนะครับ
Every time I train myself because of you. If you wanna be in my way 'cause of me, the stars were shining to me away, whispering, I want you to know you're my world. Every time I'm crazy, it's because of you. If you're looking And me because of love. To me, it's a pretty wonderland. Do not make me cry again. I need you right now. I'm gonna be fine. You left me alone. Can I heal the wounds? My every time I train myself because of you. If you wanna be in my way 'cause of me, the stars were shining to me away, whispering, I want you to know you're my world. Every time I'm crazy, it's because of you. If you're looking right at me because of love, to me it's a pretty wonderland. Do not make me cry again. I need you right now. I'm gonna be fine. You left me alone. Can I heal the wounds? My